สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมอ่ะผมทำคลิปวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี หกแปด ครับ ซึ่งบ้านผมก็ แดดไม่เต็มวันมานานนี่แหละครับฝนตกมั่งส่วนใหญ่ก็ฝนตกครับแต่มันไม่ได้ตกให้มันมีน้ำหรอกนะครับตก ตกกวนนะครับอ่ะคลิปนี้ผมพาเพื่อนมาดู ผักสลัดโตไม่เท่ากันในแต่ละกล่องโตไม่เท่ากัน โตบ้างไม่โตบ้างผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็เจอปัญหานี้เนาะและจะผมผมจะพามาดูครับรายละเอียดว่า สาเหตุที่มันโตบ้างไม่โตบ้าง หรือโตฝั่งหนึ่งไม่โตฝั่งหนึ่ง แบบไหนยังไงเดี๋ยวจะพามาดูครับซึ่งมันก็มีหลายสาเหตุหลายแบบนะครับก็ดูไปปรับใช้เพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมก็ผมทำผักตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับก็หลายปีแล้วแหละ อ่ะก็ไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย เติมปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บผักขายอันนี้คือวิธีการแนวทางของผมเนาะอ่ะวันนี้จะพามาดูครับว่า ผักสลัดโตไม่เท่ากันมันเป็นเพราะอะไรได้บ้างขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่าเดี๋ยวพามาดูต้นโตไม่เท่ากันวันนี้วันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่จะตื่นสายได้เพราะลูกไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะแล้วก็ไปเปิดร้านช้าด้วย <laughs> วันนี้ วันเสาร์ ก็จะใส่ปุ๋ยก่อนแล้วก็ค่อยไปที่ร้าน อ่าวันนี้จะพามาดูครับว่าผักสลัดโตไม่เท่ากัน หนึ่งกล่องโตไม่เท่ากันมันเป็นเพราะอะไรได้บ้างตรงนี้ไม่ยากหรอกครับอย่างแรกเลยปัญหาเบสิกนี่เลยก็คือ ในหนึ่งกล่องปลูกหลายชนิดแน่นอนครับหนึ่งกล่องปลูกหลายชนิดมันโตไม่เท่ากันอยู่แล้วอันนี้เพื่อนๆก็ไปปรับเอานะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือจำนวนต้นต่อกล่องมากเกินไปก็มีผลครับเพราะเขาจะยืดหาแสงต้นก็จะไม่สวยด้วย ทีนี้อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นปีที่แล้ว Red Oak กับ Green Oak เนี่ยโตไม่ทันกัน ปีที่แล้วโตไม่ทันกันตั้งแต่เดือน เอ่อ ปลายเดือนกุมภาไปจนถึง ต้นเดือน หรือกลางเดือนกันยายนนะฮะ Red Oak Green Oak ไม่ทันกันแต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาโตทันกันนะนะอืม อ่าอันนี้นะครับ อ่าแล้วทีนี้หนึ่งกล่อง มันมีบางต้นที่โตไม่ทันกันนี่อย่างเห็นได้ชัดว่าต้นนี้ทำไมเล็กจัง อันนี้สาเหตุหลักๆผมมองอยู่สองอย่างนะครับถ้าแบบเขาก็โตเท่ากันหมดเลยแต่เจ้านี่เล็กจัง ผมมองตั้งแต่อย่างแรกคือสาเหตุที่เราเอานำเรานำต้นมาปลูก อืมเดี๋ยวผมพามาดูนะต้นพันธุ์อันนี้จะลงวันนี้ครับเพราะว่ามันจะเลยเวลาลงแล้วมันจะจับยัดถ้วยยากแล้วเพราะว่า หลายอย่างเกินไปมันก็เลยไม่ทัน จริงๆรุ่นนี้ก็ปลูกได้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ผมเลี้ยงน้ำเปล่ารอนะเพราะผมทำโรงเรือนยังไม่เสร็จเนาะถ้าเพื่อนดูคลิปผมบ่อยๆอันนี้มาดูนะครับ เรามองอย่างนี้เราก็มองว่า มันก็โตเท่ากันนะพี่ แต่นี่มันมีต้นเล็กที่ผมดึงออกแล้วด้วยเดี๋ยวผมจะพยายามหาว่า ต้นไหนที่เราไม่ควรปลูก ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ย เล็กมากเกินไปอย่างเงี้ยไม่ต้องปลูกอยู่แล้วครับเล็กมากเกินไป อืม แต่มันจะมีบางส่วนที่มันมันดูเหมือนใหญ่กับเหมือนจะใหญ่แต่มัน ไม่ใหญ่ เพื่อนๆต้องดูนะครับต้นเหล่านี้เวลาไปปลูกมันก็จะทำให้มันโตช้าได้เหมือนกัน พยายามหาอยู่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูตรงตรงนี้ อ่ะดูฟินเลตรงนี้อ่ะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า มันก็ใหญ่เท่ากันนะพี่มันไม่เห็นมีอะไรแปลกแตกต่างเลยเพื่อนๆดูดีๆนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่เป็นไง มันจะเล็กกว่าแบบ เล็กกว่าคนอื่นเนี่ยเนี่ยมันเล็กกว่าหน่อยเดียวเองเนี่ย อันนี้ก็มีผลนะครับไอ้เล็กกว่านิดนึงเนี่ยเวลาไปลงกล่องจริงเนี่ย มันก็จะทำให้โตช้าได้เหมือนกันอ่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับแต่อีกหนึ่งสาเหตุเพื่อนๆก็บอกว่า ผมก็เลือกเลยพี่ผมไม่ได้เลือก ต้นขี้เหร่นะหนูเอาต้นสวยเลยค่ะพี่เอามาลง ทำไมมันโตไม่ทันกันอันนี้สาเหตุหนึ่งก็คือบางทีเวลาเราจับยัดถ้วยปลูกเนาะอาจจะไปกระทบรากคือบางทีเราพยายามที่จะทำให้มันเนียนแล้วแต่มันยังไม่เนียนพออันนี้ก็มีผลนะครับเหมือนกันตรงนั้นก็ระวังด้วยที่ผมเจอนะอันนี้ผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังถ้าหนึ่งกล่องเนี่ย มันไม่โตอยู่ต้นเดียวอืมก็คือตั้งแต่ต้นพันธุ์ที่มาปลูกหรือไม่เวลาเราจับยัดถ้วยเนี่ย มันกระทบกระเทือนนะเดี๋ยวให้ดูสองต้นนี้ที่มันอยู่ใกล้กันเนี่ย ความแตกต่าง รากก็มีมาเหมือนกันแต่ดูขนาดต้นเป็นแค่ต้นนี้หรือเปล่าเนี่ยต้นข้างๆมาดูสิ นี่เห็นไหมฮะ แล้วกรณีแบบนี้ถ้ามันโตช้า ถ้ามันโตช้านะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากเอาไว้ ถ้าไม่อยากเอาเขาไว้นะครับเอามาแซมก็คือเอา Green Cos รุ่นหลังมาใส่ได้มันจะโตทันพวกนี้เลย Green Cos อย่างเดียวมันจะโตทันแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสเหมือนผมเนี่ย อยู่ไปสิ ถ้าเราเก็บขายแล้วต้นนี้มันโตช้าก็ ค่อยไปเก็บขายพร้อมรุ่นหลังรุ่นนู้นได้ แค่นั้นครับ อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ต้นโตอยู่ฝั่งเดียวฝั่งนู้นโต ฝั่งนี้ไม่โตหรือฝั่งซ้ายโต ฝั่งขวาไม่โต อันนี้ง่ายมากครับกล่องเอียง กล่องเอียงในที่นี้หมายถึงว่าระดับน้ำในกล่องมันไม่เท่ากัน นี่ฮะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้มันไม่เท่ากันแค่นั้นครับ ปัญหานี้ ง่ายมาก รากก็เพิ่งเดินเนาะ แค่นี้ฮะปัญหาที่ ผักสลัดเนี่ยโตไม่เท่ากัน ก็เพื่อนๆก็ไปดูแล้วก็แก้ไขเอานะครับ มันไม่ยากหรอกทำผักก็แค่นี้ฮะปัญหาผักสลัดโตไม่เท่ากันอย่างแรกเลยก็คือ ต้นพันธุ์ที่นำมาปลูก อย่างที่สองก็คือตอนที่เราปลูกเราระวังแล้วแต่มันเหมือนจะ ไม่ได้เพียงพอมันอาจจะพลาดได้มันก็เลยทำให้รากเขาเคลื่อนเยอะเกินไปกว่าต้นอื่นมันก็เลยมีปัญหาทำให้ โตไม่เท่ากันได้แล้วก็ที่สำคัญครับระดับน้ำที่มันไม่ได้มันเลยทำให้ กล่องเอียงพอกล่องเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ย หรือเอียงหน้าเอียงหลังเนี่ยมันก็จะทำให้ผักโตไม่เท่ากันเหมือนกันฮะนี่มีผลครับถ้ากล่องเอียงทำยังไง วิธีการง่ายสุดเลยก็คือสมมุติว่ามันเอียงฝั่งนู้นสูงกว่าฝั่งนี้เพื่อนๆสามวันเพื่อนๆเดินมา ทำอย่างนี้ เปลี่ยนทิศครับ นี่เอาอีกฝั่งหนึ่งไปอยู่ฝั่งนู้น อย่างนี้ แค่นี้ครับสามวันเปลี่ยนสักสามครั้ง รากมันก็จะทันน้ำแล้วก็จะโตเท่ากันได้ก็จะปล่อยได้เหมือนกันหรือกรณีที่เอียงซ้ายเอียงขวาก็เหมือนกันเพื่อนๆเดินมาก็หมุนอีก หมุนอย่างนี้อีกนี่ นี่แค่นี้สามวันมาหมุนครั้งหนึ่ง ให้อีกฝั่งหนึ่งโดนน้ำเต็มที่เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นแหละครับ อันนี้คือถ้าเพื่อนๆตั้งระดับน้ำยากก็อาศัยหมุนกล่องเอาเอ้ยหมุนฝาเอาแบบผมอย่างนี้อันนี้ก็ทำได้ หรือง่ายๆเลยก็คือหาอะไรมาหนุนข้างล่างเนี่ยหนุนข้างล่างตรงนี้ แค่นั้นเลยครับแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งหัวเราะผมนะ ฐานของผมเนี่ยผมใช้ก้อนปูนที่เขาเทสตาม อ่าแผ่นปูนเนาะ แต่กระนั้นก็เถอะเราวางเลยมันไม่เท่ากันหรอก ดูครับขาฝั่งนู้น ไม้ไผ่เสียบ ขาฝั่งนี้ไม้ไผ่เสียบ นู่นก็ไม้ไผ่เสียบ ฝั่งนี้ก็ใช่นู่นก็ใช่ นี่ อย่าไปซีเรียสครับ อย่าไปซีเรียส ทำยังไงก็ได้ให้รังมันเท่ากันแล้วผักมันโต แค่นั้นนะครับทำไปเถอะ มันไม่ได้มีอะไรตายตัวหรอกครับว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้หลายคนวัดค่าน้ำ ก็คอมเมนต์ถามผมพี่ค่า อี ซี เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ไม่ต้องมาถามผมครับผมผมไม่ได้พูดแบบคนตีนนะผมไม่รู้หรอกผมไม่วัดค่าน้ำ ผมไม่วัดให้ปวดหัวผมหรอกครับผมเติมปุ๋ยครั้งเดียวผมเก็บผักขาย ผมได้ จี เอ พี ครับ ที่กล้าทำให้ดูก็เพราะว่าเออผมก็ผมขายให้โรงแรมห้าดาวขายให้ร้านอาหารญี่ปุ่น ผมก็ทำแบบเนี้ย ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางก็อย่าไปคิดมากครับว่า โอ้ยมันต้องมาตรฐานอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ สวนผมก็บ้านๆครับ ผมก็ยังส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรมห้าดาวมีมาตรฐาน จี เอ พี ได้การที่เราจะมีสิ่งพวกเนี้ย มันไม่ใช่ให้ใครมากำหนดเราหรอกนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราครับว่าเราทำแบบไหนเราทำอะไรลงไป ส่วนการ จี เอ พี ที่เขามาตรวจเขาก็มาดูกระบวนการของเราครับว่าเราทำแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยการเก็บผัก การ แต่งตัวอยู่ในสวนสภาพแวดล้อมหรือว่า กิจกรรมมาดูวิถีเรานั่นแหละมาดูว่าเราทำอะไรต่างหากว่าเราทำแบบไหนยังไง เอาไปตรวจสอบเอาไปอะไรก็เรื่องของเขาเราก็ทำของเราถ้าเราทำดีอยู่แล้วจะไปกลัวอะไรล่ะครับไอ้เรื่องสารตกค้างเรื่องอะไร เรื่องยาฆ่าแมลงเรื่องอะไรผมไม่เคยใช้หรอกครับเพราะว่า กันอย่างนี้ไปแล้วผีเสื้อคืนบินเข้ามาไม่ได้ปัญหาหนอนก็จะแทบไม่มีมันจะมีก็ต่อเมื่อตอน ฤดูหนาวที่มันเป็นตัวใหญ่ๆเท่านิ้วนี่ขึ้นมากินนะเพราะมันมาจากดินเพราะผมปลูกพื้นเป็นดินเนาะ ก็ดูฮะน้ำธรรมชาติไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยก็แบบเนี้ยก็ทำดูของผมไปเป็นแนวทางปรับใช้นะครับอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ